สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ของมุกนะคะ MISSMOOK Melbourne ค่ะ วันนี้เป็น vlog แรกหลังจากกลับมาจากเมลเบิร์นนะคะ รอบนี้มุกกลับมาแค่ 2 สัปดาห์นะคะ รอบนี้ก็จะมาดูกันว่า lifestyle ของมุกในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยการมาทานข้าวเย็นมื้อแรก หลังจากลงเครื่องเลยนะคะ ทุกคนที่ร้านอีกาแลบก็เรียกได้ว่าอาหารที่สั่งมานะคะ ก็มีข้าวผัดแหนมไข่ตุ๋นแกงคั่วปู แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลาคืออร่อยแซ่บมากๆนะคะสำหรับอีกาแลบค่ะ ต่อที่ร้านมหานิยมนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านมาเจอคุณเนะค่ะ
ค่ะนี่ค่ะเจ้าของสติกเกอร์และ โอ๊ยตายแล้วหนักมากสติกเกอร์ที่สั่งมาอุ้ยน่ารัก
ต้องใส่ในนั้นนะไม่ต้องใส่แล้วหรอ
น่ารักอ่ะ
มุกกับคุณเนก็สนิทกันนะคะ แล้วมุกก็มาอยู่บ้านคุณเนด้วยนะคะ ในช่วงที่กลับเมืองไทย แล้วก็ให้คุณเนทำสติกเกอร์ออกมานะคะ ในแบรนด์ของ MISSMOOK ค่ะ คืนวันถัดไปนะคะ มุกก็ไปทานข้าวที่ร้านวรรณยุกต์ค่ะ ซึ่งร้านวรรณยุกต์เนี่ยเป็นอันนี้เป็นครั้งแรกที่มาทานเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจมากนะคะ ซึ่งประทับใจมาจากอาหารเอง แล้วก็ประทับใจจาก service นะคะ บริการของที่นี่ก็ประทับใจมากๆนะคะ นี่เป็น welcome drink ซึ่งจำไม่ได้แล้วนะคะว่าคืออะไรนะคะ
ดอก elderflower นะคะ ส่วนคำที่ 2 จะเป็นทอดมันปลาอินทรีค่ะ อันนี้มาจากทางใต้นะคะ ด้านบนเสิร์ฟคู่กับน้ำซอสอาจาที่ represent ในรูปแบบของไข่ปลาคล้ายกับไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ ส่วนคำสุดท้ายจะเป็นผ้ากุ้งไข่แหค่ะ
ชอบมันนี้ คอนเซปต์ของร้านนี้นะคะก็คือการเอาวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบจากจังหวัดต่างๆ ของประเทศไทยนะคะ เอามาทำอาหารนำเสนอความเป็นข้าวแกงนะคะ ที่เรากินกันอยู่ข้าวราดแกง แกงราดข้าวเนี่ยนะคะ ซึ่งแต่ละเมนูก็จะเล็กๆ น้อยๆนะคะ ไปจนถึงเมนูสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ก็คือเป็นข้าวแกงชุดนั่นเองนะคะ
ซอสไข่เค็มนะคะ และดีปลาหมึกที่อยู่ด้านบนค่ะ ที่หนูเทลงไปจะเป็นน้ำแกงส้มค่ะ
ข้าวเชียงใหม่ข้าวซอสแกงส้ม ซอสอร่อยพี่โอ นี่หอมแกงส้มมากเลย ปลาหมึกมันนุ่ม แต่มันกรอบ
มันไม่ได้นุ่มอยู่
สำหรับจานนี้นะคะจะเป็นหลนปูนาค่ะวันนี้ใช้ปูจากจังหวัดสุรินทร์นะคะพิมอนนะคะ จากทางอินเดียค่ะ
ให้พอดีค่ะ
แล้วไง
แล้วก็เอาพวกผงผง
ผงผักชีผงพริก ยำตะไคร้
ค่ะปลาเก๋าที่ใช้ในวันนี้เป็นปลาเก๋าจากกระบี่สุราษฎร์ธานีค่ะ
นี่ก็คือไฮไลท์ทั้งหมดนะคะของทุกๆจานที่จะนำเสนอข้าวนะคะที่ปลูกจากต่างที่มารวมถึงเซต main สุดท้ายนะคะจะเป็นข้าวแกงชุดนะคะที่ก็จะมีแกงเนื้อนะคะแกงป่าไก่บ้านปลาหมึกผัดนะคะแล้วก็มีผักลวกนะคะมาเป็นเครื่องเคียงให้เราด้วยนะคะจะมีข้าวจาก3ที่มาค่ะ
ค่ะข้าวอุ้ยเราได้กินข้าวให้อ่ะ ด้วยดิ สุดท้ายของอาหารคาวนะคะทุกคน อันนี้คือยำไข่ดาว มีไข่ไก่ ไข่เป็ด เครื่องเคียง แกง อะไรนะ แกงขี้เหล็ก แกงป่า ต้มยำไก่บ้าน ผักกูด ผักเครื่องเคียง น้ำปลา จำไม่ได้แล้ว
อันนี้หมู
หมูคลุกอะไรสักอย่าง
ใช่
หม้อแกงขนมถ้วย
หม้อแกง ขนมถ้วย
เนยกรอบ
แล้วก็ไส้ไข่เค็มลาวาชูครีม
ชูครีมใส่เค็ม
ช่วงที่มุกกลับนะคะทุกคนก็เป็นพอดีกันกับช่วง Bangkok Bar Week 2022 พอดีนะคะก็จะมีบาร์เทนเดอร์จากที่ต่างๆทั่วโลกนะคะบินมา guest shift นะคะหรือว่าเขาเรียกกันว่า take over ที่บาร์ต่างๆนะคะที่บาร์แรกที่เกิดขึ้นคือที่มหานิยมนะคะรวมถึงมีการสัมมนาต่างๆของบาร์เทนเดอร์ด้วยนะคะซึ่งอีกวันหนึ่งนะคะมุกก็ไปกับเพื่อนนะคะกับงานเปิดตัวก็ได้ไป hopping กันที่บาร์หลายบาร์มากๆเลยนะคะ ก็ต้องเดินทางไปพัทยาในวันรุ่งขึ้นเลยนะคะเพื่อเตรียมตัวไปงานชงกาแฟพัทยาในวันอาทิตย์นะคะซึ่งก็สนุกมากเลยนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศการชงกาแฟกันค่ะ
มาจากไหนกันคะเนี่ย
กรุงเทพครับผม
กรุงเทพเหมือนกันเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
เหมือนกันครับ
จะได้ไม่แบบ
ตอนแรกว่าจะขับมาตอน
ตื่นเต้นมาก วันนี้มาจากเมลเบิร์นนะคะทุกคน มาไกลสักนิดนึงนะคะ
One drip
เนี่ยค่ะ อันนี้เอามาจากเมลเบิร์นหมดเลยค่ะ เพราะว่าคนคั่วอยู่เมลเบิร์นค่ะ
คนไทยนะครับพี่
อ๋อนี่อ่านว่าเตรูเหรอฮะ
ครับ
เตรัวค่ะ เอาสักครู่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ
สำหรับงานพัทยา Morning Drip นะคะทุกคนเขามีประจำที่ชายหาดพัทยานะคะ ประจำทุกวันอาทิตย์แรกของต้นเดือนทุกๆเดือนเลยนะคะ ใครที่อยู่กรุงเทพอยู่ไม่ไกลอยู่พัทยาอยู่ระยองอยู่จากไหนนะคะ ที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมพัทยา Morning Drip ไปดริปกาแฟริมชายหาดก็ไปได้ทุกวันอาทิตย์แรกของเดือนเลยนะคะ งานนะคะ เราก็มากินหม่าล่านะคะ บอกได้เลยว่าหิวมากนะคะ เพราะว่างาน Coffee by the Beach คือเริ่มเช้ามากนะคะ ต้องมาเติมพลังซะหน่อยจ้ะ
ไปแบบ sweet sour ใช่ไหมครับผมตัวนี้เราเพิ่มความคาวเข้าไปอีกครับด้วยตัวไข่กรอบข้างบนครับผมก็จะได้ทั้งการทำผัดไทยออกมาให้เป็นรสชาติที่ว่า กลมกล่อมไปเลยทีเดียวโดยที่ลูกค้าไม่ต้องปรุงนะครับผมหรือว่าถ้าชอบเปรี้ยวมากก็แค่ squeeze มะนาวลงไป
เป็นร้านเมรัยนะคะ ผัดไทยเมรัยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่แนะนำเลยนะคะ คือคอหมูย่างและปลาหมึกแดดเดียวทุกคนอร่อยสุดอะไรสุด การมาอยู่เมืองไทยของมุกนะคะ คือว่าเช้าก็จะมี All Things Espresso ใช่ไหมคะ เย็นเราก็จะหาที่ทานข้าวนะคะ หาที่นั่งชิลนะคะ ก็จะ feel ประมาณนี้นะคะ ส่วนตอนดึกก็จะกลับบ้านมาหาคุณแพริสนะคะ หลายคนที่รู้จักคุณแพริสก็จะรู้ว่า คุณแพริสคือคนนี้ค่ะ
โอ้โอ้เท้าพี่นะ อ้าว
มุกมาอยู่ด้วยตอนนั้นอะพี่มุกจะรำคาญมัน
หน้าแบบความสนุกคืออะไร
ว่างอื่นๆนะคะมุกก็จะถ่ายคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ YouTube บ้าง
อันนี้ ล็อกเอไปเลยปะ
หรือไม่ก็เป็นคอนเทนต์ที่อยู่ใน
ไม่
Reels นะคะ ใน IG บ้างนะคะ ก็จะถ่ายที่ Blue Boy Lab นะคะ เพราะว่าก็ทำการเปิดเวิร์กช็อปที่ Blue Boy Lab นะคะ แล้วก็มีน้องพีนะคะ เป็นมือกล้องนะคะ ช่วยถ่ายด้วยนะคะ
ครับ
เป็นอีกร้านหนึ่งที่ไปมาเหมือนกันนะคะ ชื่อว่า Filtration ค่ะ ค่อนข้างหายากนะคะ แต่ว่าก็ทางเข้าลึกลับประมาณหนึ่งนะคะ บรรยากาศนี่น่านั่งนั่งสบายเลยค่ะ ก็มาถึงตอนที่รอคอยแล้วนะคะ เนื่องมาจากว่ามุกสั่ง Competition Box Set นะคะของ Blue Boy นะคะ Teroa Lab ไปทั้งหมด 2 กล่อง แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาส Unbox นะคะทุกคน ในกล่องก็จะมีกาแฟทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ที่เป็น Competition Series ทั้งหมด 5 อันนะคะ ก็สุดท้ายก็คือแบกกลับมาเมลเบิร์นหมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็เอามาใส่ freezer ไว้นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งได้ชงไปทั้งหมด 2 ตัวเองค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลย อีกที่หนึ่งที่ก็ไปนั่งชิลๆเหมือนกันนะคะ คือที่นี่เลยค่ะ ที่ Stella นะคะ บรรยากาศดีนั่งสบายมากๆค่ะ
โอ้ยมันไม่โยกอ่ะ
ปุ่นที่โปรดที่สุดในช่วงนี้คือซูชิเซกินะคะทุกคนเพราะว่าชอบกินแบบพวกแบบมันปูย่างมากๆแบบไม่ไหวแล้ว อันนี้คือข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าลิ้นวัวนะคะ อันนี้เป็นเทมปุระเซตและที่สำคัญอุปกรณ์ของย่างมันปูนี่คือสุดๆ very good มากๆค่ะ อ่ะดูค่ะ ดูความจึ้ง ดูความอร่อยนะคะ ของความสดของทุกสิ่งทุกอย่างมันคือดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็น คัตสึนะคะทงคัตสึค่ะ ดู
แกะของกันนะคะทุกคนอันนี้น้องเนิร์สส่งเสื้อมาให้มุกนะคะทุกคน
สุดๆ
โอ้เป็น crop top นะคะทุกคนเป็น crop top แล้วก็มีสีดำนะคะ อุ๊ยสีดำขอบคุณเนิร์สด้วยนะคะคือน่ารักมากมากมากนี่ฉันต้องใส่สีขาว เดี๋ยวไปซักกันนะเนิร์ส thank you
อีกวันที่เป็นวันพักผ่อนนะคะ คือรู้สึกว่าเหนื่อยจากการทำงานสะสมมาหลายวัน แล้วก็อยากใช้เวลาอยู่คนเดียวนะคะ มุกก็จะมาเดินเล่นนะคะ ซึ่งวันนี้มุกก็เลือกมาเดินเล่นแถวๆริมแม่น้ำตรงข้ามไอคอนสยามนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ต่อไปกินข้าวกับรุ่นพี่นะคะ หลังจากนั้นก็ไปคาเฟ่อีกกรุบกริบนิดหน่อย และที่สำคัญไฮไลท์ของวันนี้เลยค่ะ คือการไปนอนโรงแรมนะคะ หลายคนอาจจะกำลังรอดู vlog ของมุกอยู่นะคะ ที่ไปใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นการฮีลใจของมุกได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือการเล่นกับน้องวุ้นเส้นนะคะ ที่เป็นน้องหมาของคุณเนะนะคะ แล้วก็น้องแพริสที่เป็นน้องแมวของคุณเนะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ในช่วงวันสุดท้ายนะที่มุกจะทำก็คือการไล่ซื้อของที่ต้องซื้อนะคะ ไปกินไอศครีม Swensen's hang out ทำกิจกรรมที่เรารู้สึกว่า relax มากๆนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเก็บของเพื่อที่จะบินกลับเมลเบิร์นค่ะ อยู่ที่สนามบินนะคะ ทุกคนมุกเช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ มุกแค่เอากระเป๋ามา drop เท่านั้นเองนะคะ เราสามารถที่จะมาเช็คอินที่ตู้ แล้วก็นำ tag แปะกระเป๋าได้เลยรวมถึง print boarding pass ได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เดินตัวปลิวขึ้นไปตรวจทุกอย่างเอกสารกระเป๋าต่างๆ แล้วก็ bye bye นะคะ เมืองไทยขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นทุกครั้งเวลาที่มาเปิดเวิร์กช็อปที่ไทย แล้วก็หลายๆ ครั้งที่ไป holiday ด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะยังไม่อยากกลับเลยเพราะว่ารอบนี้กลับมาน้อยมากแค่ 15 วันเองนะคะ เอาไว้รอบหน้าเดือนมกรากลับมาใหม่ก็เจอกันอีกนะคะทุกคน บ๊ายบาย